แล้วทำไมต้องเป็นแก๊งหิ้วหวี
เขาคือตัวแม่ของของตัวยุคนี้นะคะ
ใช่เขาคือตัวรันวงการ
เขาคือได้ข่าวนะคะ ล่าสุดพี่มิกแบดมิกซี่
เออเป็นไง
คือครูสลาครูสลาของวงการทีวีนะ
ในอนาคตจะมีโอกาสได้เห็นมิลลิเป็นนักแสดงไหมอ๋อเล่นบทฆาตกรรมแบบลึกลับ
เป็นผู้หญิงลึกลับเหรอ
เออ
หรือยัง
ลึกแล้วอันนี้ลึกไปอันนี้ลึกไปจนณปัจจุบันแม่คือเจ้าแม่โซเชียล
เขาจะเป็นแม่โซเชียลคุณแม่และคุณแอมคือเขามีความสามารถในการการแสดงทั้งคู่พูดได้ทำอะไรได้พูดเก่งนะ
เออ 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 แต่เห็นขายงานกันอย่างนี้เขาบล็อกเฟซคุณแหม่มนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่ได้
สเปคเราเป็นยังไงสเปค
หนูชอบคน contrast หนูยังคนชอบคน contrast อยู่
ไม่ไม่ขาวๆไหมเออเออเต้าหู้จืดน่าจะจืดแบบปะ
ไอ้เต้าหู้ อย่างเงี้ย น่ารัก อะอะ สวิตเซอร์แลนด์ ไม่เป็นไรเนเธอร์แลนด์ก็โอเคได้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 
มันคุย
ราชบุรีเหรอโกโก้ราชบุรีเออได้ได้ได้
มันคุย มันคุยกับใครวะ มันไม่คุยกับกูแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะคุณกำลังอยู่กับรายการปากต่อปากรายการที่เราจะเชิญแขกรับเชิญมาพูดกันโดยใช้ปากต่อด้วยปากนะคะวันนี้ <laughs> และวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Such a Small World นะคะและแขกรับเชิญของวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยมิลลิมิลลิสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 กูมาสายนิดเดียวเสียเสียงานเลยนะเสียงานเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออมิลลิสาวน้อยมหัศจรรย์ในยุคนี้นี่เองนะคะเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันแต่ว่าเดี๋ยวสั่งน้ำก่อนนะคะเอาเอาอะไร
ได้ เอา Google
go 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 marshmallow นะคะแล้วก็ของพี่เป็นยูสุนะคะโอเควันนี้สไตล์การแต่งตัวเราคือยังไงคะ
yeah yeah sorry วันนี้เราเป็นคนชิคนะคะ เพราะที่นี่เราเหมือนกับแบบว่าชิคเลยกับ chicken แบบว่าชิคเลยกับ chicken
เอออย่า
อะไรกับ egg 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 egg
แยก แยกแยก chic like a chicken ยาวเราคิดการแต่งตัวเองไหมแบบสไตล์ในแต่ละวัน
คิดมาคิดวันนี้วันนี้วันนี้ตั้งใจคิดมามากเพราะเราเห็นสถานที่แล้วว่าแบบว่ามันเป็นสไตล์แบบ
เออเป็นยังไง
chicken จริงๆมันแบบว่ามีแผ่นเสียงมีเป็นแบบว่า
เออ
co-working space อะไร
เออให้แบบว่ามายืนแบบถือแผ่นเสียงแบบสวยๆเพราะแบบเอ้ยมันจะเลือกแผ่นเสียงนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันแบบ มันดูแบบมีสไตล์ค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วอย่างนี้
อ่ะอันแรกชิ้นแรกที่เราเลือก
อันนี้เป็นมุ้งคือทานข้าวอ่ะไม่หมดแล้วว่ามันต้องเอามุ้งมาใส่ก็เลยแงะมุ้งออกมาแล้วใส่ไมโครไม่
<laughs> เออ เออเราคิดอันนี้ก่อน
คืออยากใส่อันนี้มากแล้วแล้วถ้ามันใส่ไปเลยมันไม่ได้ใช่ก็เลยใส่กับกางเกงอะไรเงี้ย
อ่า มันก็จะบาง แต่มันน่ารักเนอะเออ
ใช่เอาขึ้นมาเลยเป็นเกาะอก
เออเปิดมาก็ไม่โป๊นั่งก็สบายนี่คือ character ของเราเลย
ใช่ไม่โป๊ใช่ โอเค อ่ะคุณแม่ล่ะคุณแม่เป็นยังไง
คุณแม่ก็วันนี้ก็คืออากาศร้อนแม่ก็ล่อเสื้อใน
อุ้ยแม่แต่งตัวโป๊อ่ะเนี่ย
กับกางเกงในเออแม่โดโปบ้างเออ
แล้วหนูจะไปสู้ได้ไงอ่ะแล้วดูดิ
แล้วเสื้อพอดีนี่พอดีเลยนี่พอดีแล้วมีข้างหลังด้วยนี่
แล้วพอดีมากเลยนะคะ นี่ข้างหลังว้าย
เธอ อยากดึง
เสี่ยวอูมามิ
เธออยากดึงตะขอใช่ไหมล่ะมันเซลนะ
อุ้ยเสี่ยวอูมามิอ่ะ
อ่า แต่เดี๋ยวต้องไปนั่งคุยกันเพราะว่าเรื่องราวของเขาเยอะแยะมากมายแล้วกว่าจะมาเป็นมิลลิในวันนี้โอ้โหสุดมากค่ะเดี๋ยวอ้าวเครื่องดื่มฉันไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปไว้ที่โต๊ะปากไปอะไรลูกไป
ได้ ได้เดี๋ยวได้ค่ะ
เออเอามานั่งคุยกันเอาเฮ้
เอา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 เออ
เอาเฮ้ เฮ้ เออเพลงนี้มันเป็นกระแสมันโอ้โหมันปังสุดๆมันมายังไงเพลงนี้
ถึงเริ่มจากว่าเราวางไว้ก่อนว่าเราอยากจะ feat กับแม่ฮายค่ะพี่ซันนี่เพลงจริงๆเพลงแม่มันมันสมัยใหม่อยู่แล้วทุกวันนี้เราฟังเชฟบ้ามันยังเหมือนเดิมอยู่เลย
อืม อ่า ถูกต้อง
แม่จะมีความเป็นฮิปฮอปอยู่แล้วเหมือนว่าเชฟบ้าไม่หลับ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 อะไรอย่างงี้มันจะเป็นอย่างนั้นในเรื่องของ topic เรื่องของอะไร
อ่า อ่า คราวนี้มาทำงานกับแม่ฮายตั้งใจไว้แล้วว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้นพอทำงานจริงๆเป็นยังไง
อืม ถูกต้องที่มันเป็นคนนี้เท่านั้น
อืม
แม่น่ารักมากค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าแม่ open มากๆอะไรเงี้ย
อืมแล้วก็มาเกากันวันหนึ่งจนเสร็จเป็นเพลงนี้ซึ่งเป็นกระแสแบบสุดๆเลยแล้วก็ไปเปิดตัวกันมาเรียบร้อยได้โชว์ทำโชว์กันเรียบร้อย
สุดๆใช่ใช่ โอ้ยขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
เอ็ม วี ล่ะ
เอ็มวี
เอ็ม วี ทำไมมันต้องแซ่บมันต้องสะเดี่ยวขนาดนั้นเออเออเอาเฮลเอาเฮลเฮลเออมันยังไงเออเออมันเสว
เอาเฮ้เฮ้ มันเสดวกันมันเสดว มันเสดวอุ้ยวันนั้นร้อนมากไม่เสดวก็ไม่ไหวมึง
เออมันมันห้องอยู่นะพี่สาวเออ
อือหือมันแบบเออเออเอาเฮ้เฮ้
<laughs> แล้วมันน่าจะเป็นเต็นท์ผ้าใบนะ feel เต็นท์ผ้าใบ
อื ม ฮ้อนเอาฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่ใช่
เออเออแล้วทำไมต้องเป็นแก๊งหิ้วหวี
เอาเอาเอา เขาคือตัวแม่ของของตอนยุคนี้นะคะ
เออ ใช่เขาคือตัวรันวงการ
เขาคือได้ข่าวนะคะล่าสุดพี่มิกแบดมิกซี่
เออเป็นไง
คือครูสลาครูสลาของวงการ แอล จี บี ที นะ
<laughs> หาแต่งเพลงให้คนนู้นคนนี้
เออโอ้เป็นครูสลานะคะ
ซึ่งกลายเป็นว่าเอาเขามากลายเป็นสีสันเพิ่มไปอีกถูกไหม
ใช่ผมว่าหนูต้องขอบคุณมากหนูหนูวันนี้หนูหนูลงไปกราบตีนทุกคน
อืม
หนูโหหนูสุดๆเพราะว่าวันนั้นเขามาด้วยความแบบพี่พี่นัทบอกว่ามิลลิลูกค้าจ้างเนี่ยฮิวหวีอะยังมาไม่ครบกันเลยนะ
<laughs> เออ
แบบฮิวหวีไม่เคยรวมตัวกันครบขนาดเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้ววันเนี้ยคือมาเพื่อหนู
อืม
อุ้ย
แล้วทุกคนก็คือแต่งเต็มมาแล้วไม่ต้องกลัวนะแก๊งนี้คือถ้าคุณบอกว่าแต่งตัวสมมติคุณบอกแต่งสิบมันแต่งร้อย
ไง จริงหนูก็เลยบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงหนูจะบวชให้จะบวชให้ บอกไว้
<laughs> แต่ชาตินี้ได้แค่บวชชีเท่านั้น
ถ้าเดี๋ยวบวชชีถ้าชาติหน้ามีจริงเดี๋ยวจะบวชให้นะ
เออ เพลงนี้มันยากตรงไหนบ้าง
เพลงนี้ยากทุกตรงค่ะเหมือน
อืม <laughs>
เหมือนว่าถ้าถ้าให้วิเคราะห์ตามตามเพลงจริงๆอ่ะมันคือมันจะฟังดูเป็นสามช่าแต่มันจะดูเต้นแล้วมันแบบเฮ้ย
อืม เออ
ไม่ใช่ป่าวะอะไรเงี้ยแล้วหนูแบบเฮ้ยแต่เราเรียนดนตรีมาด้วยแล้วเราก็คิดว่าทฤษฎีดนตรีมันมีไว้แค่ให้ตอบคำถามว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไร
เออเออ เออแต่พี่นี่จะถามว่าพอเรามีทฤษฎีดนตรีเข้ามาการทำเพลงเรามันยากขึ้นไหม
ก็หนูก็เลยบอกพี่พี่ว่าช่างแม่งทฤษฎีดนตรีแล้วกูไม่รู้ก็ได้ว่าแม่งคืออะไร
<laughs> ไม่ต้องไปนั่งอธิบายมันก็ได้
ช่างวันเลยแบบว่าหนูรู้แล้วว่าแม่งสนุกแล้วมันเต้นแล้วอ่ะหนูเอาจริงเราเราเรียนดนตรีมาเพื่อให้เรารู้จักวัตถุดิบมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพี่
เออ อืมไอเดียในการแต่งเพลงแต่ละเพลงมันมาจากไหน
โอ้มาจากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มันมันเกิดขึ้นได้หนูนั่งนั่งรถมงรถเมล์เจออะไรแล้วหนูก็จะจดจดเอาไว้ในโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ย
อืม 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 เริ่มแต่งเพลงตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ลูก
เริ่มแต่งจริงๆเริ่มแต่งเพลงจริงๆตอนเนี่ยแหละก่อนก่อนเข้า The Rapper แป๊บเดียว
อ๋อเหรอแล้วแล้วหนูเริ่มยังไงคือหนูต้องเรียนไหมหรือเป็น basic ไหม
ใช่ ไม่ หนูไม่เคยเรียนเลยตอน The Rapper ซีซั่นหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเราดูแล้วแบบชอบมากพอ
อืม
The Rapper ซีซั่นสองเอ่อประกาศว่ารับสมัครแล้วก็ไปเลยแล้วก็แต่ง
โดยที่เดี๋ยวนะ โดยที่ตอนแรกเราเริ่มมาจากแรปไหม
ไม่ไม่ไม่เอาจริงหนูหนูไปหนูไปอ่ะหนูไปเดอะวง
เนี่ย
The Voice ไปอะไรใช่ไหมคะ
เออเออ
เหมือนเคยจะลองแต่งแต่มันไม่ได้จริงก็เลยไม่ได้ทำเลย
เออ
ไม่แล้วก็ไม่ได้แต่งอะไรเลย จนจนต้องมาแต่งห้องมันจะต้องส่งเพื่อเข้าประกวดอะแล้วก็เลยต้องใช่แล้วก็เราต้องต้องแต่ง
อืม แค่นั้น เดี๋ยวนะ มันก็จะมีคำแบบสามพยางค์สามอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมาก
ใช่จะสัมผัสก่อนหน้านี้จริงๆแล้วให้คิดจริง ๆ แล้ว basic ของแรปจากในประวัติศาสตร์ไทยนะ
เออ
คิดมาจากฉ่อยได้เลย
คราวนี้ลูกบอกว่าเวลาลูกไปเจออะไรเนี่ย จดไว้วันนี้ลองพูดสักอันนี้อ่ะ
อ่ะนี่นี่นี่
นี่เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้มันคือน้ำอะไรนะ
อันนี้มันคือโกโก้ปั่นที่มีมัชเมลโล่อยู่ข้างบน
โกโก้ โกโก้ไอ้สาวบางโพมันโก้จริงๆ
อ่าอ่า
โกโก้โอ้สาวนมโตมันโก้จริงเลยนะ
เออ
ไอเดียแรกมันจะเสมอ
เออเออซึ่งมันจะดีเสมอ
เดี๋ยวขอโทษค่ะ ซึ่งมันจะที่เสมอว่าโกโก้แล้วหนูนึกถึงอันเนี้ย
เออ ไม่ถึงอะไรโกโก้
โกโก้ let's go to hell กันเถอะ baby ฉันจะลงโทษเธอ
เออได้ ได้
โกโก้ your time is run out now ไอเดียอันนี้มันไปไปนี่หว่า
เออ เออ
โกโก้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 โก
เออมาละ
มาอย่ามา
<laughs> อย่ามาอย่ามา
อย่ามา
ให้น้องพอกูบอกมาแล้วน้องบอกอย่ามา
อย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาอย่ามา
โกโก้โกโก้โก
Uh, I said no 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 no
โอ้ว้าว
I said blow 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 I know go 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 I don't
with marshmallow โลโล
I like go go without much oh I like go go with marshmallow I said no no แบบว่าน้อย
เออ เออ
เออ This is go go I said no no I don't want I don't want go go cause I'm fat อะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
อะไรไม่รู้เป็นอย่างงี้ไป
มันจะมันจะมีความแบบจริงๆมันเหมือนมันมีลูกคอเล็กๆนะเหมือนมิลลิชอบใส่อันนี้เข้าไปใช่ป่ะ
อืม อ๋อใช่ร้องเพลงร้องเพลงเป็นนักร้องอ่ะ
เออจริงๆเขาเริ่มมาจากการร้องนะถูกไหมแล้วก็คือ
เป็นนักร้อง
แรปเนี่ยมามาทีหลังด้วยเพราะฉะนั้นเราเลยจะได้แบบเมโลดี้การร้องอะไรซะเยอะแล้วก็ค่อยเสริมไอ้พวกนี้เข้ามา
มาทีหลังมาทีหลัง อืม ใช่ใช่
แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยนี่คือแรปเปอร์แบบเอาเรียกเรียกง่ายๆนะยุคนี้คือสาวน้อยมหัศจรรย์ณวินาทีที่หนู go in เอ้ยขนลุก
หุยหุยขนลุกจริง
ขนลุกจริง
แม่ไม่ได้ปวดขี้นะ
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
แม่ขี้ไปแล้วสองรอบณวินาทีแรกที่เรารู้ว่านี่คือเวทีอินเตอร์เวทีแรกของเรารู้สึกยังไง
อ๋อ โอ้ย หนูไปโคเชล่าหนูหนูมีหนูมี mini documentary ใน YouTube ด้วยหนูตบหน้าตัวเองไม่ต่ำกว่าสิบครั้งได้หนูโอ้นี่เรื่องจริงเหรอเพื่อนหัว
เออ อืม เออ
จริงกูเจ็บ
<laughs> กูไม่ได้ฝัน
จริงไม่ได้ฝันโอ้มันมันไม่เคยฝันอยู่แล้วอะค่ะพี่พี่พี่นันนี่แบบว่าหนูจะไม่ไปด้วยซ้ำโคเชล่าหนูหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่ไม่เหมือนหนูมองทุกอย่างมันเป็นขั้นบันไดนิดนึงแล้วเหมือนว่าเหมือนหนูกำลังจะก้าวไปข้าวก้าวไปแต่เนี้ยมันคือเหมือนเหมือนขึ้นลิฟต์ไปอันเนี้ยเลยแล้วหนูว่าเฮ้ยอะไรอะไม่เอาไม่ไป
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
หนูยังไม่ deserve อะไรเงี้ยหนูมองว่าอย่างนั้นแต่หนูชอบชอบที่เพื่อนเพื่อนสนิทหนูพูดหนูบอกว่าแบบเอ้ยมึงคิดดูวันหนึ่งอะคันที่มึงจะบอกลูกมึงว่าแม่เคยไปโคเชล่ามานะ
อืม อืม
กับแม่เคยไปเล่นที่โคเชล่ามานะ
อ้าว
อุ้ย
มันคนละ feeling
สามบ้านเจ็ดบ้านเนอ
เออเออ คราวนี้พอโชว์จริง ๆ พอขึ้นเวทีจริง ๆ เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยทุกอย่างมันช้าลงค่ะพี่ซานิ
อืม
เหมือนกลายเป็นว่าเหมือนพอเวลาเราตื่นเต้นทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นทุกอย่างมัน speed up ใช่ไหมแต่หนูอะไม่รู้ว่าเพราะหนู
อืมอืม
speed up หรือเปล่าหนูเลยเห็นทุกอย่างช้าลงเป็น
อืม
slow motion แหละแบบ
อืมคนทั้งคนดูด้วยถูกป่ะ
พอดูอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
<laughs> yeah yeah
yeah Thailand เออเออเออ้
โอ อย่างเงี้ย
เออเออ
อุ้ยมันช้าแม้กระทั่งเพลงที่อยู่ในหูหนูช้า
อืม
ไม่แน่หนูอาจจะแบบตื่นเต้นจนตัวหนูเร็วไปกว่าทุกสิ่งแล้วอะไรเงี้ย
เหมือน beat หัวใจเรามันมันเร่งไปแล้วมันแบบเออ
ใช่อืมมันเร่งไปแล้ว
คนแชร์งานมาเยอะมาก เอาจริงๆนะ Twitter แตก ทุกอย่างแตก TikTok นู่นนี่คนแชร์เยอะ ได้ดูงานตัวเองไหม
ก็ดูเท่าที่เขาแท็กมา
<laughs>
นี่เพิ่งโดนบังคับล่าสุดหนูไปเข้าแคมป์ทำอัลบั้มใหม่มา
อืมอืม
แล้วก็พี่ๆเขาเปิดเปิดแบบเหมือนเราย้อนกลับไปดูกันแล้วเขาแกล้งหนูเขาเปิดหนู อี พี ที่ออดิชั่น The Rapper
อืมอืมอืม
โอ้ทรมานจิตมากเลยต้องมานั่งดูเด็กเจ๊นี่พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออเออเออ เออ เออ
แต่แบบเหมือนไม่ไม่ค่อยดูเพราะว่าแบบเขินอะไรเงี้ย
อืม
มันมันเขินอะมันแบบ พี่ซานิดูไหม
ไม่ดู
ไม่ใช่ไหม
อืม
มันแบบช่างมันช่างมันช่างมัน
พี่เพิ่งพี่เพิ่งมาดูละครตัวเองอะหรือเวลาพี่สัมภาษณ์ใครเนี่ยเพิ่งจะหลังๆนี้เองว่า
เหรอ
ว่าเอ้ยลองดูหน่อยดีว่าเราว่าเรามีทำอะไรแบบพลาดมั่งไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแชร์นะ
พลาดไหมอืม โอเค
แชร์งานตัวเองนะแต่แบบพอจะดูแบบเขินอะไรอย่างเงี้ย
แชร์แชร์ ไม่ดู หนูเข้าไปอ่านคอมเมนต์หนูยังกดปิดเสียง <laughs> หนูกด pause ไว้แล้วหนูไล่ดูคอมเมนต์อย่างเดียวอืมพอละไม่ดู
เออ เออเออส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างงี้
อืมนี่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 
ตื่นเต้นไหมตอนวินาทีเนี้ย
ไม่ได้ทารองพื้นไม่ได้ทารองพื้นอันเนี้ย
<laughs> เขาให้ดูงานเขาให้ดูงาน
อ๋อ ไม่เรา remind ไงแต่ไม่ได้ทารองพื้นจริงเพราะตอนนั้นช่างเขาเป็นช่างเกาหลี
เออเออ นี่แล้วข้างหลังไฟไหม้จริงนะคะข้างหลังนะคะ
เก่งเก่ง ใช้ได้ใช้ได้ ไอเด็กนี่ก็ไม่ธรรมดานะเอ้ย
อ่าเพิ่งเขาบอกว่าเพิ่งจะได้ดูงานตัวเองหลังๆนี้เออที่ผ่านมาไม่ได้ดูเลย
ดูดูอ๋อมีผิดคิวมั่งไหม
อืม
ในในในงานมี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 หลายอยู่มีเออเนี่ยเอาหนูเคยหนูเคยแบบว่าตอนไปเล่นที่ Hip Hop Playa ที่เกาหลีมันจะมีซีนหนูพ่นน้ำแบบพรวดออกมาแล้วคนคอมเมนต์ว่าทำไมมีพ่นน้ำบนเวทีไม่ดูไม่ดีเลย
อืม เออ เออ เออเออ
คือจริงๆแล้วตั้งใจจะพ่นน้ำจริงๆมันแรปเปอร์แรปเปอร์เกาหลีเขาจะแบบ
อ่า
พรวดอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออ
แล้วเราอยากทำบ้างแต่ว่าพี่แอมผู้จัดการหนูห้ามไว้เหมือนกันบอกว่ามึงแบบเขาเพิ่งผ่านโควิดมาอะไรน้ำออกจากปากเรามันไม่ได้เลิศหรอกนะน้ำมันก็ไม่ได้เลิศหรอกมันผสมน้ำลมอะไรก็เลยจะกินน้ำเฉยๆนี่ลมในคอมันเหมือนยังไม่ได้เคลียร์กูสำลัก
เออเออเออ เออ
<laughs> พอเข้าไปแล้ว
<laughs>
พรวดมา
ร่วมงานกับศิลปินอินเตอร์ก็เยอะมากเอาศิลปินที่เรารู้สึกว่าโหคนนี้แม่งสุดจริง
โอ้เยอะมากเลยนะจริงๆหนูหนูไปอ่ะหนูหนูก็ตอนเจอ
อืม
ซี แอล ซีแอล
อืม
ทเวนตี้ มาครั้งแรก
เป็นเออ
หนูหนูร้องไห้เป็นบ้าเลยค่ะพี่เพราะว่าเพลงเขาอ่ะ
อืมอืม
Hello Bitches อ่ะ
อืม
คือเพลงที่หนูเต้นแข่ง cover dance ตอนมต้นและมปลาย
อืม
และเป็นเพลงที่ทำให้หนูชนะ cover dance
อืม
แล้วก็ได้ได้ได้เงินเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยเออ
อืมแล้วเขาก็เป็นแบบแรปเปอร์ด้วย
ใช่แล้วเขาเป็นแบบแล้วหนูแบบโหหนูเจอเขาแล้วเขาเดินเข้ามาแบบกอดอะอย่างเงี้ยแล้วหนูแบบ
อืม
กูคือใครอย่างเงี้ยแบบมัน
เออ
มันสุดยอดมากเลยมันมันมันบ้ามากเลย
อืม แล้วก็มีแจ็คสันหวัง
อ่ามีแจ็คสันหวัง
มีบีบี
มีบีบี
มีเจสซี
มีเจสซ่ี่ มีริชไบรอัน มีวอร์เรนอะไรเงี้ยใช่
โอ้โห สุดจริงแล้วในอนาคตคิดว่าโอเคศิลปินคนนี้เราอยากร่วมงาน
อยู่
เพราะจริงๆเราทุกคนมันมีความฝันได้หมดถูกไหม มีใครอีกที่เรารู้สึกว่าโหในใจเนี้ยกูอยากเจอเขามากเลย
ไอ้ว่าขอร่วมงานกับจองกุ๊กได้ปะ
อ๋อ บี ที เอส
ขอ บี ที เอส ได้ไหมหนูเอาอย่างนี้เอาเป็นว่าอยู่หายใจร่วมในหนึ่งงานอีเวนต์เดียวกันก็ได้
เออ ชื่นชอบมาก
ไม่ได้
ชอบขนาดไหน
โอ้ย
<laughs>
หนูชอบเขาเพราะว่าเพราะเขาในในยุคที่ทุกคนเป็น K-pop เขาคือฮิปฮอปสุดๆในหมู่ของของบอยแบนด์ทั้งปวง
อืม มันเหมือน มันเรียกง่ายๆมันเหมือนฉีกออกมาไหมอืม
ใช่หนูแล้วเขาแบบแต่งแรปกันเองแต่งอะไรกันเองหนูหนูหนูรัก
อืม
บี ที เอส มาก
พูดถึง K-pop K-pop นี่ก็คือสุดเหมือนกัน แต่ณวันนี้ณยุคนี้ T-pop number one
ที่สุดนะ
อืม
ที่สุดนะตอนเนี้ย T-pop ตอนนี้แข็งแรงขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
อืมอืม มันมาแรงขนาดไหน มิลลีว่ามันแล้วมันจะไปได้อีก
อู้หนูว่ามันมันไปได้อีกนานมากๆเลยหนูว่าตอนเนี้ยอย่างหนูเห็นล่าสุดอะก็คือพิกซี่ที่ไปจีน
นานแค่ไหน อืม อืมอืมอืม
อันนั้นจึ้งมากเลยอะอันนั้นแบบว่าโอ้โห
อืม แล้วแล้วเขาก็ดังทุกเพลงจริงนะเออ
ถึง จริงๆแบบว่าสุดๆมากๆอะไรเงี้ยแบบ
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมก็คือยินดีด้วยเรียนจบแล้ว
อุ้ย
แต่อันเนี้ยเป็นตัวอย่างให้กับให้กับเด็กๆเลยนะ ว่าทำงานตั้งแต่อายุคือหนูเดี๋ยวนะ ถ้าจริงๆจังๆเลยใช่ป่ะ
มห้า ใช่
แล้วหนูแบ่งยังไงเวลาเรียน
อุ้ยแบ่งไม่ได้หมายถึงว่าแบ่งด้วยตัวเองไม่ได้หนูว่าโชคดีที่พรสวรรค์ของหนูคือมีคนรอบข้างที่เยี่ยม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะมีผู้จัดการแบบสองคน
อืม
หนึ่งคือพี่แอมผู้จัดการในด้านการงานใช่ไหมคะสองคือเพื่อนสนิทหนูผู้จัดการในด้านการเรียน
เออ คือเขาจะคอยดูให้
ใช่เพราะจะเป็นแบบว่าเหมือนคอยดึงสติว่าอันนี้ส่งหรือยังอันนี้มันส่งหรือยังทำทำหรือยังหรืออะไรหรือยังอะไรเงี้ยเหมือนก็จะมีเพื่อนๆช่วยกันดึงดึงไป
อืม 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 เรียกว่ามีเพื่อนดีมันเลยทำให้แบบเฮ้ยเราแบบแบบสามารถเรียนได้แล้วแบบต่อเนื่องด้วยแต่เขาบอกว่าเรื่องหนึ่งที่หนูจัดการแบบแอบยากนิดนึงคือเรื่องครอบครัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ โหฝุด
มันอะไรบ้าง
ฝุดฝุดคือเหมือนแบบว่าคุณแม่หนูจะชื่อคุณแหม่มนะคะ
เออ
คุณแหม่มเนี่ยเขาจะคุณแหม่มเขาอยากเป็นดาราเหมือนกัน
ทำไมไม่ถ่ายเขาลงเยอะๆล่ะเขาชอบนะ
เขาเรื่องเขาชอบแต่ว่าความฝันในยุคเขากับยุคนี้มันต่างเพราะฉะนั้นทีเนี้ยพออาชีพเนี้ยมันถาโถมเข้ามาหาลูกสาวเขาโดยโดยระยะเวลาอันสั้นแล้วมันจะต้องก้าวกระโดดให้ไวอ่ะ
อืม อืม อืม
มันจะมีความเขาจะช็อกนิดนึงในแง่ของครอบครัวนอกจากหนูต้องโตให้ทันตัวเองแล้วที่บ้านต้องโตให้ทันหนูด้วย
อืม อืม
อืมมันก็เลยมีความยากนิดนึง
เขากลัวเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เขากลัวทุกอย่างเขากลัวหนูท้องกลัวหนูติดยากลัวหนูกลัวหนูกลัวกลัวไปก่อนแต่เขากลัวไปก่อน
เขาห่วง เขาห่วง
เขาห่วงเขาเป็นห่วง
ครอบครัวหนูนี่คือเปิดอกกันถึงขั้นว่าสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง
สุดๆ
พากันไปพบจิตแพทย์ก็มีอืม
ใช่ใช่คือมันหนักมากๆช่วงช่วงแรกๆที่ที่มิลลีเข้าเข้ามาทำงานตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเหมือนถ้าคุณพ่อและคุณแม่เขาไม่
อืม
get เลยว่า
อืม
แล้วจะยังไงต่อหรือหรืออะไรเงี้ยพอด้วยความที่สนิทกันแล้วเราโตมาด้วยกันแล้วหนูเป็นลูกคนเดียวแล้วเขาก็จะกลัว
อืม
space ที่มันอาจจะต้องห่างขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าในขณะที่หนูก็โตขึ้นด้วยในขณะที่มีการทำงานขึ้นด้วยอะไรเงี้ยคือเขาน่ารักมากที่เขาแบบพยายามปรับตัวขึ้นเยอะมากตอนนี้แบบมันดีขึ้นมากๆเลย
อืมอืมอืม อืมอืมจนณปัจจุบันแม่คือเจ้าแม่โซเชียล
ใช่เขาเขาจะเป็นแม่โซเชียล
เออ
เขาอยากจะเป็นแม่หนูเหรอคะตอนนี้หนูมีบริษัทนะคะ
หนูขายงานแม่เลยเออ
ตอนนี้หนูมีบริษัทค่ะคือนอกจากคุณแม่ยังมีคุณพ่อด้วยเอากล้องนี้ขอโทษ
<laughs> เออ
นอกจากคุณแม่แล้วยังมีคุณพ่อด้วยค่ะคุณพ่อเคยถ่ายโฆษณากับหนูแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นมีมีมีบทบาทหน้าที่
โอเค
อยู่แล้วคุณแม่นะคะใน เอ็ม วี มีคุณแม่ด้วย
อ่า
คือรับเล่นบทได้หมดคุณแหม่มคุณแหม่มกับคุณแอมคือเขามีความสามารถในการการแสดงทั้งคู่พูดได้ทำอะไรได้พูดเก่งคิดอะไรได้ทำอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
คุณแหม่ม เออ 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 อืม แต่เห็นขายงานกันอย่างนี้เขาบล็อกเฟซคุณแหม่มนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> บล็อกทำไม
ต้องบอกว่าขอมี space กับดาราคนนี้นิดนึง
<laughs>
พี่นะว่าหนูแชร์อะไรอ่ะจังลีจังไรมากหนูหนูแชร์แบบหนูแชร์
เออ คือคือมันเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราใช่
หนูแชร์ที่ว่าว่า
ไหมใช่
ที่ว่าว่า
<laughs> แต่การบล็อกเฟซคุณแหม่มนั้นก็เข้าไปส่องเฟซคุณแหม่มเหมือนกัน
ใช่หนูใช้เพจของมิลลีเข้าไปส่องเฟซแม่ตัวเอง
<laughs> คุณแหม่มรู้ไหมรู้ตัวไหมเขารู้ตัวไหม
ตอนแรกเขาไม่รู้เหมือนแบบแม่จะไม่ค่อยสันทัดเรื่องโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะแต่ตอนแรกเขาไม่รู้แล้วตอนเนี้ยเหมือนเหมือนพอโตมาแล้วหนูก็บอกแม่ว่า
เออ อืม
เออแม่ก็บอกเอ้ยนู่นแบบ Facebook หนูเนี่ยหนูก็อ๋อหนูบอกแม่
หรอแล้วเขาแล้วเขาน้อยใจไหมตอนที่เราบอก
ตอนแรกเขาน้อยใจ
เออ
แล้วเขาบอกว่าปลดบล็อกด้วยหนูว่า
ปลดบล็อกด้วย
เฮ้ยมาปลดบล็อกแต่เขาทำไม่เป็นใช่ป่ะเดี๋ยวเขาก็ยื่นโทรศัพท์มาแล้วหนูก็
ชอบ เออ
ปลดแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปลด
เดี๋ยวมันปลดเดี๋ยวมันปลด
<laughs> และเราโพสต์ที่ว่าว่าคุณแหม่มชอบโพสต์อะไร
คุณแบบจะโพสต์ชีวิตประจำวันทุกรูปแบบหายใจก็โพสต์ใช่ดิวันนี้หายใจเข้านานมากเหมือนจะมีสมาธิขึ้นอะไรเงี้ย วันนี้ อะไรนะสมมุติสมมุติเป็นเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบทำกับข้าวให้ลูกคือเหมือนเป็นคือเหมือนไดอารี่เขาจริงๆใน
เออ อ่าอ่าก็ได้เขียนลงทุกอย่างได้อะไรก็เหมือนแต่เขาก็มีความสุข
Facebook อะไรอย่างเงี้ย เขียนลงทุกอย่าง ใช่ถ่ายแอบถ่ายลูกแล้วจนแบบคือถ่ายหนูสภาพหน้าแย่เกินจนแบบว่า
เออ
แม่ลองไม่ไม่เป็นสาธารณะไหมเออมันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ถ้าวันนี้มีโอกาสบอกคุณแหม่มจะบอกเรื่องอะไร
บอกไปหมดแล้วค่ะ นะคะคุณแบบทำเลิศมากเดี๋ยวนี้เลิศมากลงรูปสวยแต่งรูปเลิศเออ
<laughs> อ่าโอเค
นี่หนูแต่งรูปให้ละ
เนี่ยนี่ไงเขาบอกว่าเคยโพสต์เออเขาโพสต์อวดลูกไหมแบบชมชื่นชมมีไหม
อุ้ย ใช่เหมือนแบบปกติพ่อกับแม่เขาก็จะแบบว่าไปแอบชมลูกกับป้าคนอื่นแม่หนูแอบชมใน
เออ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 
Facebook
เออ
แล้วเราอ่ะเข้าใช้เพจมิลลิ
เออ
เข้าไปส่องแล้วก็เห็นเหมือนมันจะมี trauma อยู่นิดนึงตรงที่ว่าแบบอย่างเพลง Welcome เนี่ยค่ะหนูอ่ะเล่าไปในเหมือนจะหนูที่หนูแบ่งไปเออหนูมีสี่คนใช่ไหมที่เป็นวง Minus แล้วหนูว่าเล่าให้ฟังว่าหนูหยุดร้องเพลงไปหนึ่งปีเพราะว่าแม่เพราะว่าคำพูดจากแม่อะไรเงี้ยเหมือนแม่แบบครั้งแรกที่เราร้องเพลงกับอูคูเลเล่ให้แม่ฟังแล้วแม่แบบ
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
ทำไมต้องจีบปากจีคอร้องกระแดะแล้วหลังนั้นเราช็อตเลย
อืม
เราหยุดร้องเพลงมาหนึ่งปีเราไม่มั่นใจเลยบวกเหตุผลหลายๆอย่างด้วย
อืม เหมือนมันเป็นปมในใจเราอืม
เหมือนเป็นปมในใจแล้วพอเรากลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วเราผ่านมันมาได้แล้วเขารู้สึกผิดมากเออแล้วเขาอะเหมือนเขาก็ไม่ได้มาคุยกับหนูตรงๆเพราะเขาจะมีความเป็นแบบ
อ่าความดาราแล้วหนึ่ง
อย่าง ความความดารา
เออแบบแบบความแบบไม่
เขา จะแบบว่ามีมีทรงของเขาอยู่เขาก็ไปโพสต์แบบเหมือนแชร์คลิปนั้นแล้วเขาก็แบบว่าเออเพิ่งมารู้ผ่านมาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยเพิ่งมารู้จริงๆรู้สึกผิดมากแบบเสียใจที่ทำให้มันกลายเป็นบาดแผลของลูกแล้วก็รู้แบบเออแม่ขอโทษนะอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร เออ อืม อืม อืมแต่ณวันนี้พอเรารู้สึกว่าโอเคเขาเข้าใจเราแล้วไอ้ปมปมเนี้ยเขาเข้าใจเราแล้วเรามีโอกาสจะให้เขามา
นะคะ
feat งานกับเราบ้างไหม
คือเขาพูดตลอด
<laughs>
เขาบอกว่าแกเอาฉันไปร้องเพลงด้วยได้แล้ว
เออ
เฮ้ยเขาจะว่าเป็นแกเอาฉันไปร้องเพลงด้วยได้แล้วอ่ะคือไม่คิดออดิชั่นไม่คิด
เออ เออ เราไม่หันกลับไปบอกคุณแหม่มเล่นอูคูเลเล่แล้วร้องเพลงให้ฟังก่อนสิว่า
นึกออกว่า
เหมือนเหมือนออดิชั่นงานหน่อย
เออเหมือนกันบอกอย่างนั้นแหละ หนูบอกว่าคือคุณแหม่มคุณแหม่มต้องออดิชั่นนิดนึงนะคุณแหม่มคุณแหม่มไหนเรื่องเพลงช้ามาหนึ่งเพลงเพลงเร็วหนึ่งเพลงสิอ้าวเวลาออดิชั่น
เออเออ อ่า อ่าอ่า
แม่บอกโอ๊ยยุ่งยากกูไม่ร้องละ
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูว่าในอนาคตจะเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวเราไปปั้น character ก่อนนะคะฝากด้วยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
เออไหนดูสิเนี่ยเขาจะลงเป็นแบบว่าไดอารี่
อ่ะกินข้าว
วันนี้เป็นแบบมหกรรมซักรีดถูอยู่บ้านล้วนๆการแบบว่ากินข้าวที่มีกินไปเคลียร์ไปจ้าอะไรเงี้ยวันตรุษจีนไทยล้วนๆ
อ่ะ เออ ลูกตื่นมาขอแตะเอียแม่ขอกลับอ้าวอ้าว
<laughs>
เออเรื่องจริงหนูจะ
อ๋อเหมือนเราแม่ตาเอียหน่อยแล้วแม่ก็บอกว่ามึงทำงานแล้วสิ
เออแม่บอกว่าวันตรุษจีนเออวันตรุษจีนหนูก็แบบว่าแม่ขอแบบอ่าไหนไหนไหนวันนี้ตรุษจีนขอแตะเอียหน่อยแม่บอกว่ากูจริงต้องขอกูจริงต้องขอมึง
เออ เออ <laughs> เพราะว่าเธอทำงานแล้ว
เพราะว่าหนูทำงานแล้วแล้วบอกว่าแล้วแล้วพ่อบอกว่าแล้วหนูกลับไปหาพ่อป้าขอแตะเอียป้าบอกพ่อเป็นคนไทยพ่อเป็นคนไทย
อ่า เออ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตจะมีโอกาสได้เห็นมิลลิเป็นนักแสดงไหม
อืมสวัสดีค่ะ
เออ
<laughs> น้องมิลลินักแสดงหน้าใหม่ฝากด้วยนะคะเออ
เออ ขายงานได้เต็มที่
เข้ามาได้เลยค่ะเรียนจบแล้วเข้าเข้ามาใหม่
บท มาได้เต็มที่เออ
ได้เลยนะคะ come on come on baby
เออมาได้เต็มที่บทอะไรที่แบบโอเคฉันอยากเล่นเป็นบทแรก
อุ๊ยจริงอะไรก็ได้เลยอ่ะแบบอะไรที่มันตรงข้ามกับหนูก็ก็ดีนะน่าน่าจะสนุก
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อเหรอคะหนู
มากมาก
<laughs> หนูก็คิดว่าจะเป็นแบบว่าแนวแบบฆาตกรรมอ๋อเรียบร้อยสิ
มากมาก เรียบร้อยมากมาก
สิ่งที่ตรงข้ามกับมิลลิคือเรียบร้อยโอเค
<laughs>
เริ่มเข้าใจเรื่องแล้ว
เออเออเออลองแบบเรียบร้อยแบบ
เรียบร้อยดูเป็นบทที่ท้าทายและยากเย็นที่สุด
มันเหมือนแบบ
ให้หนูเล่นฆ่าคนอาจจะง่ายกว่า
เออวีนอ่ะรับบทนางวีน
โอ๊ยโกโก้อะไรอะคะอันเนี้ยของหนูต้องเป็นโกโก้จากสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นนะคะ
อ๋อ
ทำแบบนี้ได้คันแล้วเนี่ย
เอออ๋อเล่นบทฆาตกรรมแบบลึกลับ
เป็นผู้หญิงลึกลับหรอ
เออ
หรือยัง
<laughs> ลึกแล้วอันนี้ลึกไปอันนี้ลึกไปแล้วมีคนมาติดต่อไหมเล่นหนังเล่นอะไรมีไหมมีไหม
มีมีอยู่แต่หมายแบบว่าก่อนหน้านี้หนูติดคิวเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาถ่ายทีมัน
อืมอืม
long ใช่ไหมคะมัน
อืม
long period
ความรักล่ะ
อุ๊ย
เรื่องราวมันเป็น
นี่โกโก้สวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่า
<laughs> ที่จริงเคยคุยกันกันเรื่องความรักแต่อุ้ยแต่แต่ก่อนเลย
โอ้ใช่ใช่
นะตอนนี้เป็นไงมีมีคนคุยไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเลย
จริงเหรอ
สวิตเซอร์แลนด์ป่ะเหรอ พาดู
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีคนคุยแล้วก็ไม่คุยกับกูด้วยนะก็ไม่คุยกับกูด้วยนะ
ขัดคอ
ไม่มีคนมาจีบเลยเหรอมีไหม
มัน อ่า อ่า
อ่า มีไหม
เหมือนเข้ามาแบบเป็นเป็นเพื่อนเป็นสนิทอะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่ามันจะมีความแปลกๆมันจะมีความถึงเนื้อต้องตัวแปลกๆอะไรอย่างงี้
อ่ามาตรงมาแตะเรา
แต่เราเราไม่กล้ามั่นใจอะว่าแบบว่าเอ้ย มึงชอบกูแน่เลยอะไรเงี้ยเราไม่กล้า
สเปคเราเป็นยังไงสเปค
หนูชอบคน contrast หนูยังคนชอบคน contrast อยู่คือหน้าตาน่ารักแต่ทำตัวเลวทำตัวเลวอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบว่าเป็นหน้าตาแบบ
อืมอ่า ขาวๆเหรอ
ไอ
ไม่ไม่ขาวๆไหมเออเออเต้าหู้จืดหน้าจืด
ไอเต้าหู้อย่างเงี้ยเออ น่ารักแบบ
แบบปันปะ
อะอะ สวิตเซอร์แลนด์ ไม่เป็นไรเนเธอร์แลนด์ก็โอเคได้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 
<laughs> มันคุย
ราชบุรีเหรอโกโก้ราชบุรีเออได้ได้ได้
มันคุย มันคุยกับใครวะ มันไม่คุยกับกูแล้วเนี่ยเออสเปคแบบนั้นเออ
อ้าวทำไมแบบนั้นไปแล้ว
<laughs> ได้ไหมได้ไหมเออ
ก็น่ารักดีเหมือนว่าปัน
เออคนเขาจิ้นคนเขาจิ้นเขาจิ้นได้ไหมแฟนคลับจิ้นได้ไหม
เอ้ยเอาเลยตรงสบายหนูไม่เป็นไรได้ได้
เอ อ เออพายเรือได้นะเรือ
ทายเลยทายแจวแจวมันจ้ำจึกอะไรเลยแจวแจวมันจ้ำจึกอะไรเลยเลย
เออ
ยิ่งวิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวนี่เหรอ
อ่า อ่า เออ ไปติดตามกันเอางี้ไปไปตามแบบน่ารักน่ารักละกันเอออยากเชียร์ก็เชียร์อยากจิ้นก็จิ้นเออ
อืม คนมาจีบแปลกๆอะครับมันจะมีคนแบบ ดอทคอม อยู่นะแม่
เออ
เออแบบว่าเฮ้ยเตงมีเมียแล้วเปล่า <laughs> เตงไม่ได้มีเมียหรอ
เออ
เอ็นแน่
เออเพราะฉะนั้นความรักก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปเขาบอกว่าอะไรเนี่ยถ้าเจอคนที่ชอบหนูจะจีบก่อน
<laughs> ใช่ จะจีบก่อนไหมอ่ะไม่ไม่ไม่ติดนะหนูว่าไม่ติดพี่ซานิจีบก่อนได้ไหม
อืม พี่ชอบแซวคือไม่ได้จะไปทรงจีบนะ
หนูถึงเป็นหนูถึงเป็นลูกพี่ไง
เออมันจะเป็นแบบ
โอ้ยแต่น่ารักอ่ะเนี่ย
เออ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 ในอนาคตจะเห็นมิลลิในรูปแบบไหนบ้าง
น่าจะน่าจะหนูอยากหนูอยากหนูอยากเป็นคนเท่ๆที่ติดเสียวติดเสียวแล้วก็ติดสวย แล้วก็เป็นหวานซ่อนเปรี้ยวซ่อนคันเออ
<laughs> แบบมี มีเซลล์แบบอะไรอย่างงี้บ้าง
หวานซ่อนเปรี้ยวซ่อนคันอมขมอมหวาน
เออเออ
เออ อะไรอ่ะ
<laughs> มันมันยากอยู่นะพูดยากเหมือนกันนะอนาในมันเป็นอนาคตอะเนาะ
ใช่
บอกน้องๆหน่อยได้ไหมคนที่แบบเชื่อว่ามันมีอีกหลายๆคนที่แบบอยากจะเข้ามาอยู่ในจุดนี้อยากจะอยากจะเข้ามาในวงการอยากจะเป็นนักแสดงอยากจะเป็นศิลปินมันจะต้องยังไง
อืม คือพี่ <laughs> พี่
เอาหน่อยเอาหน่อย
I am older ว่ะ
เออเออ
เฮ้ยโตอ่ะเฮ้ยโต
เออเออ
ก็เออ นะว่าหนูหนูว่ามันนะว่ามันคือเรื่องของการที่เริ่มทำก่อนจริงอันนี้เพิ่งแบบคุยกับเพื่อนกันไปเหมือนว่ามันมันอยากที่จะลองออกมาจาก
อืม
safe zone แล้วหนูรู้สึกว่า ทำได้เลยคือสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามอ่ะเราอยากทำอะไรให้เริ่มทำเลย
อืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรเลยเราจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรได้เลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันมันมันจะเท่ากับศูนย์เสมอถ้าคุณไม่เริ่มทำอะไรเลยสักสักทีอะไรเงี้ย
อืม อืม
อย่างน้อยลองลองไปก่อนอะไรเงี้ยมันมันได้อะไรมาอยู่แล้วอะค่ะอืมมัน
อืม ได้มากได้น้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันไม่มีวันเสียอยู่แล้ว
ใช่ ใช่มันไม่มันไม่มันไม่เสียอยู่แล้วมันไม่มีคำว่าเสียเวลาเลยเพราะทุกครั้งที่คุณเริ่มทำอะไรสักอย่างคุณจะได้รับอะไรมันกลับมาเสมอ
อืม อืม
มันมันคือสิ่งที่เราได้ได้เรียนรู้อยู่ตลอดแม้กระทั่งความผิดพลาดหรือความผิดหวังก็ตาม
อืม อืมผลงานดีกว่า
ปีนี้คิดว่ามีอัลบั้มใหม่ปล่อยปล่อยแน่นอนแล้วก็จะมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างเออแง้ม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 แบบว่าโปรเจกต์แบบเฮ้ยเลิศอะ
อืม อา อา อืม
เอาไว้หงสีแดงอะอย่างเงี้ยอยู่แน่นอนใช่ค่ะ
เออ เออเออ อ๋อโอเค
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือฝากเพลงนี้ด้วยเฮใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็ฝากเพลงเฮ้เฮ้นะคะ MILLI featuring ฮายอาภาพรนครสวรรค์ด้วย
ค่ะเออเอาสักแบบฮุกหนึ่ง
อ่ะแล้วเราเฮ้เฮ้ตามนะอ่ะเฮ้ตามนะมาอ่ะสี่สามสอง
เออได้ได้
Put your hands up in the air Put your hands up in the air Hey
เอาเฮ้เฮ้
เอา hey hey Shake your booty shake your hand shake your booty shake your hand
เฮ้
shake เอา shake shake แม่อาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วนมิลลี่นั้นอยู่จรัญธบุรี Hey เอา hey hey หากใครได้ยินโปรดฟังทางนี้
เอาเฮ้เฮ้ เฮ้เอาเฮ้เฮ้
Now everybody say hey เอา hey hey โอ้
เฮ้เฮ้
hey hey yeah
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ติดตามแล้วก็ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจริงๆเราเรารักน้องกันอยู่แล้วแล้วก็เขาเป็นตัวแทนนะสำหรับประเทศไทยนะจริงๆเราแบบว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยที่แบบมัน
That's right ครับ โอ้ย กัดเหรียญเลย
มันไปไกลมากอ่ะมันไปไกลมากแล้วแบบพี่ชื่นชมที่ที่พี่บอกขนลุกพี่ขนลุกจริงๆนะขนลุกจริงๆนะชื่นชอบจะบอกว่าชื่นชอบมากหนูเก่งมากขอให้แบบว่าหนูมีมีไอเดียมีมีแรงมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานแบบต่อไปเรื่อยๆเพราะจริงๆอ่ะแรงบันดาลใจสำหรับการเป็นศิลปินมันสำคัญมากวันหนึ่งถ้าเราหมดไฟไปอ่ะมันมันยากเพราะว่าคนจะให้ใครมาต่อให้เราเนี่ยมันมันมันยากจริงๆเพราะฉะนั้นตัวตัวเราเองต้องมีตลอดเพราะฉะนั้นขอให้หนูอะมีพลังในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมีไอเดียที่จะออกเอ่อมาอะไรใหม่ๆมาให้แฟนคลับแฟนเพลงหรือคนทั่วๆไปเขาได้ดูกันอีกนะคะ
ขอบคุณครับ อืม อืม ใช่ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณมิลลิด้วยจ้า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ
และขอบคุณสถานที่ของเราด้วยนะคะ Such a Small World นะคะเป็น Co-Playing Cafe ย่านตลาดน้อยค่ะที่อยู่บนชั้นสามซึ่งอาคารเขานะเก๋มากมีอายุมากกว่าร้อยปีนะคะ The Corner House Bangkok นะคะอาคารชัยพัฒนสินเขาจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เที่ยงวันถึงสี่ทุ่มนะคะหรือว่าเข้าไปติดตามใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ของเขาได้ค่ะ People of Small World ค่ะอ้าววันนี้ลาไปแล้วทั้งสองคนเลยนะคะอยากให้ใครมาอีกคอมเมนต์มานะจ๊ะแล้วฝากกดไลค์กด
ครับผม
subscribe ช่อง My Channel ของเราด้วยลาไปแล้วอ้าวเฮลอ้าวเฮ
เอาเฮ้เฮ้
ลเฮ ลไป
สัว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 
ความฝันเราอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
หนูยังนึกภาพตัวเองแต่งงานไม่ออกเหมือนกันวันหนึ่งจัดงานแต่งงานจริงๆน่าจะเละ
อืม เชิญพี่ด้วยนะเล่าน่าจะแบบนะ
ได้ค่ะพี่
เล่าเยอะมากแน่งานนี้
น่าจะแบบเอาทุกชนิดวางเรียงอย่างนี้เลย
<laughs>